แฟนคลับยังอึ้ง เปิดตัวพี่น้องที่พลัดพราก น้องพายุ เหมือนระดับ10 ถอดแบบกันมาเป๊ะ เรียกว่าเติบโตอย่างมีคุณภาพ สมกับเป็นครอบครัวที่น่ารักของวงการบันเทิงจริงๆค่ะ สำหรับ 3 พี่น้อง น้องฮาเปอร์ น้องฮันเตอร์ และน้องนาดา แห่งบ้านจักรพงษ์ ลูกๆของนักร้องหนุ่มฮิวโก้จุลจักร และภรรยาคนสวย ฮาน่า ทัศนาวลัยล่าสุดแม่ฮาน่าได้เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่ฮันเตอร์ ซึ่งโคจรมาเจอกับน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของซุปตาสาว ชมพู่อารยา พร้อมแคปชั่นสุดน่ารักว่า พายุเฮอริเคน #ทีมฮันเตอร์ งานนี้บรรดาพี่ๆแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆ ด้วยความรักและความน่าเอ็นดูของสองหนุ่มน้อย พร้อมกับมองว่ามีความน่าเหมือนกันมากๆ อย่างคอมเมนต์ที่ว่า แวบแรกคิดว่าแฝด เอ๊ะ ทำไมหน้าพี่เปอร์เปลี่ยนไป ร้ายแรงมากนะคะ พายุเฮอริเคน เอ็นดูน้อง น่ารักทั้งสองคนเลยค่ะ แฝดคนละฝา เอ็นดูจังเลย ทำคอนเทนต์คู่กันบ่อยๆนะคะ รอติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย